วงเวียนงาช้างกลางตลาดเก่าพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์คือสถาปัตยกรรมที่สื่อความหมายเด่นชัดว่าตลาดแห่งนี้เป็นแหล่งผลิตงานแกะสลักจากงาช้าง
วันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเป็น แกะลิสซิ่ง แกะกระดูก เพราะงาช้างตอนนี้หายาก
มีข้อกล่าวหาว่าประเทศไทยกลายเป็นลำดับสองของโลกที่มีการค้างาช้างโดยเฉพาะอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ขณะที่ชาวต่างชาติกำลังจับตามองประเทศไทยเพราะเชื่อว่าเป็นแหล่งลักลอบค้างาช้างผิดกฎหมายแหล่งใหญ่รองจากประเทศจีน จากสถานการณ์ดังกล่าวช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เดินทางมาตรวจสอบและติดตามการกระทำผิดเกี่ยวกับการลักลอบค้างาช้างในเขตอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ จากการลงพื้นที่ตรวจสอบในครั้งนี้ไม่พบผู้กระทำผิดเบื้องต้นได้ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับงาช้างให้เข้าใจถึงขั้นตอนการดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายทั้งยังเป็นการป้องปรามการซื้อขายงาช้างจากแอฟริกาอีกด้วย
น้ำหนักเท่าไหร่ ทางประเทศไทยเนี่ยเราทำอย่างจริงจังนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับงาช้างนะครับไม่ได้ปล่อยปละละเลยในการแก้ปัญหาของการลักลอบค้างาช้างเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันทำนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเป็น จุดที่มาร่วมประชุมในวันนี้นะครับแล้วก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าเราทำด้วยความตั้งใจจริงแล้วก็ต้องแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องเราต้องการที่จะให้ทุกทุกร้านที่อยู่ในบริเวณนี้เนี่ย ทำให้มันอยู่ในระบบคือเราต้องการต้องการจัดให้ระบบซะก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือบัญชีเข้าออกนะครับต้องมีการจดทะเบียนให้มันชัดเจนนะครับตรงนี้เพื่อเพื่อให้เกิดเป็นระบบที่ชัดเจนซะก่อนและหลังจากนั้นเราถึงจะดำเนินการต่อเนื่องภาพรวมส่วนใหญ่แล้ว ผมเชื่อแน่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับช้างดีที่สุดประเทศหนึ่งของโลกนะครับตรงนี้ผมยืนยันได้เลยนะครับจากการได้คุยกับทางผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยแล้วก็เชื่อแน่ว่าที่เราทำตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ยืนยันให้ต่างชาติได้เข้าใจและก็เชื่อมั่นในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นว่าเราจะทำอย่างจริงจังไม่ใช่ปล่อยปละละเลยครับ
จากการลงพื้นที่กดดันผู้ผลิตงานฝีมือจากงาช้างอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาล่าสุดหลายร้านต้องเลิกกิจการส่วนที่ยังอยู่ก็หวาดระแวงกับการมาของคนแปลกหน้า คนนะครับ มาทำข่าว อันนี้เป็น
ไม่
งาช้างหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ให้ถ่ายรูปนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่งาช้างใช่ปะ
ถ่ายรูปไม่ได้
อ๋อโอเค โอเค ได้ได้ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
กระดูก
กระดูกเนาะ กระดูกอะไรอะ กระดูกวัวกระดูกควายเนี่ยเหรอ นายทิสังวรลิเจ้าของร้านลุงทิซึ่งจำหน่ายงานแกะสลักจากงาช้าง ยอมรับว่าตลาดเก่าอำเภอพยุหะคีรี มีการทำอาชีพเกี่ยวกับการแกะสลักงาช้างมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว เป็นแหล่งรวมงาช้างแกะสลักเก่าแก่ทำกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายสำหรับงาส่วนใหญ่ได้มาจากช้างที่ล้มแล้ว และเป็นช้างบ้านที่เจ้าของตัดงามาขาย ส่วนราคาซื้อขายจะดูจากสภาพของงาว่าสวยหรือไม่ สนนราคาตั้งแต่หลักพันถึงหลักแสนบาท สนนราคาตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง
ก็ก็หลายหลายหมื่นอยู่ราคาหลายหมื่น
เอ่อกิ่งหนึ่งหรือว่ายังไง
เป็นเป็นโล
ขายเป็นกิโล
ครับก็แล้วแต่คนขายเขาจะตีราคามา
ประมาณได้ไหมครับ
มาขายต่อมามีราคาขายต่อมาก็ เอาไปใช้อย่างอื่นเอาไปเรียนหนังสือกันบ้าง เอาไปซื้อรถขี่กันบ้างอ่าปลูกบ้านได้ งาช้างหนึ่งคู่ที่ก็ทำได้หลายอย่าง ก็หันมาใช้ของที่